ป้า แม่พี่น้ำฟ้า โอ้
ขอบคุณน้องพลอยหรือยังคะเจ๊ให้พรน้องพลอยให้พรน้องพลอยเลยใช่ไหม
หนึ่งโอเค
น้องพลอยที่มันมีเป็นแถบเป็นแถบอะลูก
อ๋อพี่คะเกงเกงวอร์มที่เป็นแถบแถบอะมีไหมคะ ข้างล่างเหรอ
ป้าปะ ป้าจำผมได้ไหมเนี่ย
นี่คือความฝันนะบ้านปีสายตรงได้เอง อาชีพดีเลี้ยงหมูดีเลย
ป้าจำจำผมได้ไหมเนี่ยป้า
ซื้อจากเมน
เอ้ยถ้าผมถ้าผมหลานป้าผมขอตังค์ได้ไหมผมอยากได้เสื้อผ้า
เจ๊ไม่มีเลย
นู้นป้า
ป้าดิ bye bye ให้ตรงนี้หน่อยป้า bye bye ให้เขาหน่อย อ่า แล้วก็มาชี้อย่างนี้นะ อ๋อโอเค แล้วเดี๋ยวจะถามแล้ว
ไปเจ๊เจ๊ไปตีหนู
บ๊ายบาย ตอนนี้เราอยู่ที่ ห้างแห่งหนึ่งในนครสวรรค์นะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศ ที่ป้ามา
ลงบันไดเลื่อนเลย
ได้ค่ะ
เห็นได้เลยเป๊ะป้าสวย ได้ไหมคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขอบคุณที่แม่ตา
ป้าไปที่ไหนก็มีแต่คนรัก
เอาบ้านคนดังบ้านคนดัง ตายแล้ว มาเจ๊มา มาเลยไป นี่เดิน กับพินและดาววัฒนากันไหน
ไหน
ทางนี้ค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก ตายห่าน้องตกเลย
เข้าเข้า
เปียกตาย
ใช่ใช่
น้องเล่นอยู่เล่นถ่ายไม่มองข้างล่างเลยตายห่า ลูกหลานนครสวรรค์ตกตัวเลยชีวิต
เจ๊โชว์รูมได้เลยนะคะโชว์รูมของเราจะมีสองที่มีสาขาที่ของสำโรงค่ะ สาขาสายไฟนั่นเองค่ะ แล้วก็วันนี้เรามาจัดกิจกรรมนะคะมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสอง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคมไปจนถึงวันที่ สาม เมษายนเลย เจอเจอกับพวกเราค่ะเวลาห้างนะคะห้างเปิดปุ๊บเรามา standby รอลูกค้าเลยนะคะ คอยตอบคำถาม เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ ถ้าคุณชอบถูกใจจองเลยภายในงานนี้แล้วก็ไปออกเดือนหน้าก็ได้นะคะ จองโปรโมชั่นนี้
ป้า ป้าผมอยากกินขนมอ่ะ
จองโปรโมชั่นนี้กันไว้เลยนะ
ก็ไปซื้อได้เงินเจ๊ไม่มีเราไปยืมเขา
สำหรับมอเตอร์
เมื่อกี้พี่
มาเนี่ย
สีชมพูของเรานะคะรุ่น
เขาให้ป้าห้าร้อยอ่ะ
เอส หนึ่งร้อยยี่สิบห้าด้านนี้จัดไปเลยค่ะ กับส่วนลดเงินดาวน์วันนี้จัดให้ค่ะ สองพันห้าร้อย บาท และยังไม่หมดเพียงแค่นั้นถ้าวันนี้คุณจองภายในงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสอง นี้ คุณจะได้รับส่วนลดแบบ double ไปเลยนะคะอ่ะลูกค้าลองคูณเอา สองพันห้าร้อย double ไปเลยลดไปอีกนะคะ วันนี้จัดให้ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ไม่มีเงินดาวน์วันนี้ฟรีดาวน์กับเราได้เหมือนกันนะคะ วันนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองคุณสามารถเป็นเจ้าของกับรถเบนด้า
เก่งอันนี้เป็นพยาบาลผู้งานที่บ้านร่ำรวย เดินห้างประจำเนาะ
ผ่อนไปสบายๆนะคะเดือนละ
แล้วสงสารไหนใครมายุ่งกับเธอมั่งใช่พี่โนดพี่โนดมาแล้ว
หนึ่งพันเก้าร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะคะตก
ใช่
แค่เดือนละสองพันกว่าบาทเท่านั้นวันนี้ลูกค้าก็สามารถเป็นเจ้าของกับเบนด้าได้แล้วค่ะ
พี่โนดเป็นตำรวจพี่โนดเป็นตำรวจส่งคนมาดูตลอดเลย
ต่อมาอีกหนึ่งรุ่นนะคะลูกค้าจะเป็นสปรินท์หนึ่งร้อยยี่สิบห้ารุ่นนี้ก็สวยมากเหมือนกันนะคะดีไซน์เก๋ไฟเหลี่ยมค่ะ
นี่ไม่ต้องจับป้าเขาอยากเดินเอง
ทรงก็จะเป็นแบบทรงสปอร์ตขึ้นมานิดนึงแล้วแต่ลูกค้าชอบ รุ่นนี้นะคะราคาจะอยู่ที่
ป้าเป็นผมเป็นเอฟ ซี ป้าครับ ผมขอถ่ายรูปหน่อยนะป้านะ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท วันนี้มีส่วนลดเงินดาวน์ให้สูงสุดถึงห้าพันบาท
ผมเป็นเอฟ ซีป้าป้า
จัดเต็มไปเลย
ป้าครับ
โอ้ยเดินอย่างนี้ถ้าสงสารเลยนะ
ลูกค้าขาสปรินท์หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วันนี้มาโชว์สีเดียว
ถามว่าอะไรป้า
ถ้ามือสั่นเลยบอก
คือสีแดง
อืม
แต่ว่าถ้าลูกค้าชอบ
ป้าถ้าป้าผมเป็นหลานพี่ศักดิ์นินผมเป็นหลานป้าป้าต้องซื้อของให้ผมด้วยนะ
นะคะรุ่นนี้ก็มาเหมือนกันสปรินท์
มึงไม่ต้องมาพูดอย่างนี้เลยนะ
มาป้าเร็วอุ้ย
ห้า
ชุดบอลสวยนะเนี่ยป้า
ยุ่งมาก
ขาว
อุ้ย
เลย
ป้าทำของเขาหล่นแล้ว
ช่วงนี้นะคะที่สโคของเรา
ปาก
เสื้อตัวนี้สวยไหมป้า
ที่อยู่ใน
ป้าเสื้อสวยไหมรัตนา ป้า
เอาแบบลดราคาค่ะ
ป้า เสื้อสวยไหม
ถามเจ๊ดูเรื่อง
ป้านั่งรอป้า ถ้าเดินต้องเสียตังค์นะ
ตี
ไม่ใช่ถ้าเดินต้องเสียตังค์นะป้า
เนี่ยจะซื้อของแล้วปากตีน
เฮ้ยมีคนเลี้ยงมีคนเลี้ยงแล้วเว้ย
ได้ค่ะมาได้เลย
พวกเราพวกเรามีคนเลี้ยงแล้วป้าจะมาเหมาร้านให้
นี่ปากไม่อยู่สุขอะไรนี่นะ
ปากไม่ดีนะไอเด็กควายดอง
แต่ถ่ายตรง
ชีวิตจริงเจ๊
เดี๋ยวเถอะ
นี้ถ่ายถ่ายตรงนี้ไหมฮะถ่ายโล่งๆไหม
เป็นคนดี อ่ะมามาเลย เนี่ยมีมารยาทกันนะ
ถ่ายเสร็จยืมตังค์ด้วยนะพี่ ป้าเขาใจดี
ปากอย่างนี้นะลายกาดมากเลยนะ ชีวิตจริงฉันเป็นพยาบาลพี่โน้ตเป็นตำรวจไอ้นี่ไม่ใช่คนในบ้านเลย
ผมก็เป็น
กดกดวิดีโอไว้เปล่า
โชคดีมีสุขนะ อ่ะ
อืม
เพิ่งไม่ได้กดวิดีโอไว้เหรอ ดูดูใหม่ดูใหม่นี่กดกดกล้องไว้ดิกดกล้องไว้
ของลงมาแล้วพี่เออ อ่า
ทำเป็นกล้องไว้ดิ ทำพึ่งชอบ
อืม เออเดี๋ยวดูเอง
น้ำพึ่งน้ำพึ่งชอบจัดเลย
ไอ้คุณไม่ใช่หลานที่แท้จริงเลยนะ
อ่า
ผมเป็นลูกพี่ศักนิน
ไม่ใช่เลย
อ่าสี่
ไม่รู้คือคนนี้ ไม่ใช่ชีวิตจริง
อืม
ไปกันเลย
อ่าไม่มีคนอยู่ด้วยแล้วครับพี่
อะไรคนนู้น
เหลือผมอยู่คนเดียว
คนคนนู้น
อืม
ถ้าไม่ขนาดตู้เนี่ยหมอปลาอะไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ชื่ออะไรนะ
หนึ่งสองสามโอเค
มีค่ารถกลับไหมพี่ไม่มีขอป้าได้
แล้วเดินไปไหนกันเนี่ย
ไม่บอกป้าไม่ได้มากับผมผมเป็น เอฟ ซี
มึงก็ไปทางมึงเลย
นี่ป้าถามทางพี่คนนี้ป้าปรัตนาถามทางพี่คนนี้เร็วป้า ป้าถามทางพี่คนนี้เนี่ยเขายืนบอกทางอยู่เนี่ย
ไอ้ปากสกปรก
มันคืออะไรป้า
จริงเลยนะ
ปากปกปกป้าต้องขยายความหน่อยทางนู้นพี่ทางนู้น
พี่ขอถ่ายรูปหน่อย
อ๋อนี่พี่ป้า เอฟ ซี เขาขอถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อยเร็วป้า
เนี่ย ไปด้วยปะ
หนูพี่น้ำฟ้าไปไหนแล้ว
ไปทางนู้นพี่ไปทางนู้น
พี่พี่ขอถ่ายรูปกับพี่โยอ่ะ
โอ้ย พี่โยพี่โยผมไม่ใช่พี่โยพี่
อ๋อไม่ใช่เหรอพี่อ๋อโทษทีนะพี่นะ
จะบอกกับตำรวจพี่โนพูดตำรวจเยอะ
พี่ ขอถ่ายรูปกับพี่โยอ่ะพี่โยมาป่ะ
พี่โยไม่มา
พี่โยหายไปไหนไม่รู้พี่
เดินอยู่ด้วยกันแท้
ป้าป้า
นี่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 
ป้า เดินริ้วเลย
เรียกกันทุกตีเลย เหี้ยไม่เข้าใจเลยนะ
อันนี้คืออะไรป้า
นิสัยไม่ดีกันเลย
เขาเขาเรียกอะไรย้อนหลังนะ
ไม่มีหรอ
ตอนนี้เราอยู่ที่ห้างแห่งหนึ่งในนครสวรรค์นะครับ
เออไม่มีสีดำหรออ๋อแต่รายการอยู่ข้างบน
ไม่ไม่ก็สะกดรอยตามกับพี่โอมอยากถ่ายรูป
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูให้สักครู่นะคะเดี๋ยวขอเช็คใน นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ชีวิตจริงเราไม่ใช่แบบนี้
อ่ะป้าแลบลิ้นหน่อยป้าแลบลิ้นหน่อย
ห้างแตกแล้วตอนนี้ ตายแล้วนะขอถ่ายรูปกันนะ
ไอ้เธอเธอพี่โยไปไหนอ่ะ
ไม่รู้ว่า เจ๊นั่งก่อนนั่งก่อนไม่ต้องเดินนั่งก่อน นั่งตรงนี้ไม่รอไง
นั่งก่อนป้านั่งก่อนเดี๋ยวเขาจะได้กลับได้ป่ะเขาจะได้
บาสดูแป๊บนึง
เลือกเดินได้ป่ะ ป้านั่งก่อนอันนี้จริงๆนะไม่กวนไม่กวนนั่งนั่งจริง
ไม่ต้องมาชี้แล้วกูจะนั่งกูก็นั่งกูยืนดูอะไรกูก็ยืนดู
ไม่ใช่บอกให้นั่งสีเขียวนี่
อืม
นั่งที่สีเขียว
มึงจะนั่งไปตรงนู้นน่ะ เดี๋ยวจะบอกพี่โนดเล่าพี่โนดฟังเลยว่าเป็นแบบนี้คนอย่างนี้มาพูดกับเราอย่างนี้
พี่โนดเขาเหนื่อยแล้วป้า
ไอ้บัสบัสดูดิพี่ขอถ่ายรูป
ถ่ายได้เลยพี่ถ่ายถ่ายได้เลยครับพี่ถ่ายได้เลย
ตัวถ่ายพี่หน่อยดิ เอาไปบัสบัสยืนดูพี่หน่อยเดี๋ยวต้องขอถ่ายรูปหน่อย
ป้าป้าป้าถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อยป้าถ่ายรูปหน่อยอุ้ย
ให้ให้พี่ถ่ายรูปนิดนึงนะภาพหนึ่งนะนิดนึง
ป้าให้พี่เขาถ่ายรูปหน่อยเร็ว
นิดนึงนิดนึง
หน้าสักกระเบือ
ป้าแลบลิ้นหน่อย
แว่
ไม่ได้ เดี๋ยวกูจะบอกตำรวจเลยนะ
ป้าอย่าไปขย้ำไส้พี่เขาเลย
กินตับแล้ว
นี่ปากไม่ดีเลยนะ
อ่า
โหมีฟ้องป้ากลับกับพี่เขาเลยบางงั้นน่ะ
ไม่ต้องมาชี้แล้วมึงเป็นไอ้ชาวบ้านเราเป็นพยาบาล
กลับกับพี่เขาไหม
อ่า
กลับกับพี่เขาไหมอย่างนั้นน่ะ
ขอบ้านหนึงครับขอ ป้าครับป้าครับ
หนึ่งสอง
อืม
โอเคครับ
อื
โอ้ยสวยยุ่งดิ
ม
โอ้ยชิบหายแล้ว
เห็นไหมป้า
ไปไหนกันหมดแล้วล่ะ
เขาทิ้งป้าไง
ซื้อกางเกงอยู่เจ๊ต้อยซื้อกางเกงอยู่
ไอ้นี่ปากไม่ดีเลยเนี่ย
เขา เขาทิ้งป้าหมดแล้ว
ไอ้นี่ สับเลยให้ประสงค์สับไปเลย
อันนี้กรรมการมวยเก่าครับ
ไอ้นี่ไม่ใช่ชีวิตที่แท้จริงเลย
ใช่
ชีวิตที่แท้จริงป้าเป็นแม่ค้า ใช่ไหมขายของอยู่บนบ้าน
ว่า
พอแล้วนะเหนื่อย
บอกให้พระลงโทษหน่อย
พี่ยืมตังค์ดิพระลงโทษแน่พี่
อ่า
ครับพี่ครับ อืม บรรยากาศก็อบอุ่นดีนะพี่มีเอฟซีมาเยอะแยะเลย
เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนสับก่อนนะ
พี่เดี๋ยวนี้ยังไม่ได้จ่ายค่าไฟยืมตังค์ป้าได้นะป้ารวยพี่
ไอ้นี่ปากหมาพูดเพราะมันเป็นลูกชาวบ้านไม่ใช่ร้านฉันเลย
ไอ้หนุ่มถ่ายรูปเหรอไอ้
ป้าหลานมาหา
ไอ้ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกับหลานหน่อย
ลูกลูกชายมาหาป้า
เอาแล้วเรื่องทางไหนกันเนี่ย
หลานพี่โนดเนี่ย
ถ่ายรูปกับลูกชายก่อนป้า
อยู่นี่เจ๊
หลานหลานพี่โนดหลานพี่โนดเนี่ย
ลูกชายมาหาลูกชายมาหา
ปากไม่ดีเลยผมนะจะตาย
หัวแตกนะ <laughs> พี่ รุ่นนี้ไม่มีถอยนะ
รูปพี่โนดใช่ไหมน่ะ
ใช่ใช่
ให้รูปพี่โนดป่ะ
ลูกป้าพี่ลูกป้า
เสร็จหรือยังเนี่ย
เสร็จหรือยัง
ทำกันอย่างนี้เดี๋ยวตำรวจจับนะ
เออตำรวจจับนะ
อืม ตัวเล็กมีตังค์เปล่ามีมีตังค์กินขนมเปล่าป้าดึงแมสขึ้นนิดนึงดึงแมสขึ้นนิดนึง
มึงก็โทร
ป้าดึงแมสขึ้นหน่อย
ต้องดูแมสหน่อยนะไปไปเขาหยุดไปเขียนนะ เดี๋ยวชีวิตจริงนะจะเล่าให้พี่โนดฟังนี่นี่ก็คือปืนยิง
น้องอยู่นี่น้องอ่ะ
โอ้ย
เออไม่
อุ้ยสวยเลย
ปรัตนา
สวยเลยพี่น้ำฟ้า
ป้า ป้า
ดึงขาขึ้นหน่อยสิข้าง
ปรัตนา
ไม่ต้องเรียกกู
นู้นน่ะ
โอ้ยแม่งจิ๊ก มาจี้เอวเราเนี่ย
ไม่มีใครจี้ป้าเลย
มันนั่นแหละจี้
ผมสะกิดจะบอกว่าป้าเอาเสื้อตัวไหน
ออมออมไปไหนอะ
เอาห้องน้ำ
ป้ายิ้มหน่อยป้า
แล้วมุกอะ
ยังมีเรื่องกับมัน
มุกอะ
ป้าอยู่นี่เลยแล้วกันงั้นน่ะป้าฟ้องอ่ะ อยู่นี่เลยแล้วกัน
มึงไปอยู่นู่นนู่น
อ้าวเดี๋ยวผมกลับไงป้า
สับ
อยู่บ้านไป
ขอแก้ผ้าแป๊บนึงอ่ะ ได้ได้ได้ แล้วพับขาเอา
ปรัตนา ป้า ป้า
อย่ามาเรียกกู
ไม่ใช่ผมจะถามว่าป้าเอาเสื้อผ้าไหม
เอา
หืม เอาไหมป้า ป้าพี่คนเนี้ยเขายืนมานานนานแล้วป้าคุยกับพี่เขาหน่อยเนี่ย เนี่ย
มึงก็จูบเขาเลยควาย หน้ามาสอนกู
อืมหืม
นี่จะพูดจริงนะพี่น้องฟัง
ป้าชอบไหมเนี่ยสูงสูงล่ำๆอย่างเงี้ยป้า
เห็นแล้วค่ะ
ปวดหัวมาก
ป้าถ่ายรูปให้พี่เขาหน่อย
มึงไม่ต้องมาแหกปากกู
ไม่ใช่พี่เขาขอถ่ายรูปอย่าป้าอย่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 า
สั่งการสั่งงานทุกวัน ไอ้สักเรือ
ตัวละพันกว่านะตัวละพันกว่านะ
มึงก็ซื้อก็เรนาควาย
อ้าวก็ป้าทำพังป้าก็ต้องจ่ายอ่ะ
อืม มันไปยืนตรงเนี้ยมันก็จะทำพัง
อ้าวป้าป้าป้าพูดอย่างนี้ไม่ถูกนะ
มันบัญชาการแล้วมากชีวิตเราเป็นพยาบาล
ป้าผมฝากถือหน่อยป้า
ผู้ชายเป็นตำรวจ
ป้าผมฝากถือหน่อย
เรียบร้อยแต่อันนี้เป็นชาวบ้าน
ป้าผมฝากถือหน่อยเร็วป้าป้ารัตนา ป้า
ดูมันพูดกับเราที่เนี่ย
ฝากถือหน่อย ผมฝากถือหน่อย
แม่เย็ด
เนี่ยให้ป้าใส่ตัวเนี้ย <laughs> เข้าเลยเอาไหมป้า ป้ารัตนาใส่ตัวนี้ไหม
หรือว่าสีสีมันเหมือนกันไหมคะ
หลังลงคลิปนี้ไปทัวร์ลงผมแน่นอน <laughs> ใช่ไหม
ร้านบ้านร้านบ้านเจ๊กิ๊กที่นครสวรรค์น่าจะเต็มแล้วนะแขกเขาเยอะนะ
<laughs> หลังลงคลิปนี้ไปโดนทัวร์ลงแน่นอน
เจ๊ให้เขาถ่ายรูปหน่อยนะ
เขาจะใจดีกับคนอื่นยกเว้นคนในบ้านพี่ <laughs> ไม่ถ้าถ้าเขารู้เขารู้